ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารขอให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงให้กดลงไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ จับตาพายุลูกใหม่พายุโซนร้อนอัมโบ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง จ่อถล่มภาคใต้ไม่เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยคาดว่าจะเริ่มก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างในช่วงประมาณวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอาจจะมีผลกระทบต่อบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในบางพื้นที่ โดยจากโมเดลการวิเคราะห์ฝนโมเดล จี เอฟ เอส ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการก่อตัวของพายุโซนร้อนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ในช่วงประมาณวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าของแบบจำลองการเกิดพายุ ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งพายุโซนร้อนที่กล่าวถึงนี้คาดการณ์ว่า จะใช้ชื่อว่าพายุอัมโบ โดยการเกิดพายุในระยะแรกจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณทางตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์และจะพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย โดยเคลื่อนผ่านบริเวณปลายแหลมยวนทางตอนใต้ของเวียดนามนะครับโดยจะเคลื่อนลงบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะทำให้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะต่อไป จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งจะนำข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ มาเผยแพร่ให้แก่พี่น้องได้รับทราบกันอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมเพื่อเตรียมรับมือภัยพิบัติที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ไว้ครับผม ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารขอให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงให้กดลงไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ